นี่คือบริเวณจัดสถานที่ที่จะทำพิธี ทอดกฐิน ป่าเทศในเมืองบาตันออก นี่คือการเตรียมงานเตรียมเต็นท์ที่ ทางเจ้าหน้าที่ เยี่ยม
ขอความโชคดีมีมาถึงท่านเชิญฟังตำนานการทอดกฐิน ร้อยเป็นถ้อยคำไปตามระบินเรื่องบุญกฐิน เป็นบทกลอน ไว้เพื่อประดับ ทรัพย์ปัญญาองค์พระศาสดา เคยสั่งสอนมอบแด่ทุกท่าน ไปตามสุนทร องค์ชินวรทรงตรัสมา คำว่ากฐิน นั้นคือสะดึง คำว่ากฐิน นั้นคือสะดึงใช่ไหมขึงตึง ไว้ขึงผ้า โดยช่างเย็บจักรเอ้ยได้นำมาเย็บเป็นเสื้อผ้า ไม่ให้ย่อนยานพอเย็บสำเร็จ เสร็จเป็นจีวรใช้สีย้อมก่อนเป็นจีวรขัน จึงเรียกกันว่าผ้ากฐินนั้น องค์พระขวัน บัญญัติมา การทอดกฐิน ทอดกันทุกปี กุศลเหลือที่ ยิ่งใหญ่หนักหนา
ก็อีกประมาณวัน
ได้อานิสง
นี้แล้วก็วันพรุ่งนี้น่าจะ
ส์สุด พันรนา
เรียบร้อยมีการทดลองไฟมีอะไร
กำหนดเวลา
ที่จะเข้ามาเตรียมการ
วาระขันลอง
ทำพิธีให้
ในเดือน
พร้อมก่อน
11แรม 1 ค่ำแรกจงจำให้ถูกให้ต้อง
พิธีทอดกฐินจะเริ่มขึ้น ในวันที่ 16 เจ้าหน้าที่ก็
ทั้งขึ้น
ขมักเขม้นที่จะเตรียมงานกัน
15 พระเดือน12สิ้นสุดวันจอง
ส่วนทางคณะ พระอาจารย์ที่เดินทางมาจากไทยและคณะอาจารย์ที่อยู่ที่นี่ก็คงจะ
กฐินนา ต่างกับ กุศล
ประชุมเตรียมการกันที่วัด
โดยทั่วไป
เตรียมความพร้อมทุกอย่าง
ไปโดนเป็นเรื่อง จอดจาการ์ตาทีเดียวไปทั้งประเทศ แล้วเร็วพวกเนี้ย จะมานี่
ต่างกับ กุศล โดยทั่วไป ที่ทำกันได้ตามปรารถนา ไม่มีจำกัด ในวันเวลา
กลับไปเปลี่ยนซิมใหม่
ตามแต่ศรัทธา
มันไม่รู้ว่าใครไม่ขึ้นชื่อ
ไม่เลือกวัน การทอดกฐิน
นี่ใช่ไหม
นั้นสิ้นเวลาแม้จิตศรัทธา
ประโยคแรกที่ถามอ่ะ นี่ใช่ไหม
ก็ไม่ผ่อนผัน แต่ว่ากฐิน นั้นจำกัดการไปอวสานวันลอยกระทง จะขอพระเดียงเรื่องพระ กฐิน ที่เคยได้ยินดังจุดประสงค์เป็นสิ่งเกี่ยวเนื่องพระทั้ง30องค์เรื่องของพระสงฆ์องค์ศาสดา คิดจะเข้าเฝ้า องค์พระ วัน คิดจะเข้าเฝ้า องค์พระควัน ที่เชตวัน วิหารนา ได้ออกจากเมืองชื่อปาทา โดยจะมุ่งหน้า หาพุทธองค์เดินทางมาถึงซึ่งเมืองสาเกต ได้กำหนดเขต พรรษาสงฆ์ ที่จำพรรษา ทั้ง3 เดือนตรง ได้เขียนชี้บ่งในธรรมวินัยพักก่อนสักนิดเดียวติดตามต่อตอนสองยังรอ อย่าเพิ่งไปไหน เรื่องราวดีๆมีอีกมากมายหากไม่ทันใจฟังต่อกันเลย
ที่ไกลวันมอง ฟ้า แต่มองหาฟ้าไม่เจอสักที ที่มองเห็นเธอว่าอยู่แค่นี้ แต่ไกลเมื่อนี้ฉันเอื้อมไม่ถึง
นะครับปีเตอร์ ไปพบกันหน่อยนะครับ ลูกเป็นคนไทยนะครับสงสัย
เอา
ไปพบที่ด้านหน้านะครับที่ประลัมพิธีด้านหน้าหน่อย
ปีเตอร์คนไทยนะ
ปีเตอร์ครับ
ไม่รู้คนไทยหรือคนอังกฤษอย่างไรก็ดีก็ใครที่รู้จักนะก็ขอเชิญนะ
กรุณา เอาเด็กออกใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวพระอาจารย์ล้มทับแบนนั่นน่ะ อย่าเล็กเลยพูดไทยรู้เรื่องไหมนี่ฮัลโหล come on เขากำลังงงกับการพันสายสิญจน์นะครับ เด็กยุคใหม่หัวใจเกินร้อย ไม่เข้าใจพิธี ceremony ของไทยเรานะครับอยากจะขึ้นไปช่วยแต่ด้วยความสูงมันไม่ให้ กำลังใจเต็มที่นะครับพระอาจารย์ โยนสายสิญจน์ระวังหัวโยมด้วยนะครับ คุณปีเตอร์มาหรือยังครับคุณปีเตอร์ เดี๋ยวเรารอพิธีการสักครู่นะครับ พระอาจารย์ก็กำลังขมักเขม้นในการเพิ่ม ปริมาณสายสิญจน์ที่ไม่เพียงพอต่อจำนวนศรัทธาญาติโยมที่มาเยอะมาก คาดการไว้ น่าจะเพียงพอแต่ดูไปดูมาแล้วข้างนอกนะครับข้างนอกเขาก็ยังไม่คิดจะเข้ามานะครับกำลังนั่งเล่นกันอยู่ นะครับไม่รู้ว่านั่งอยู่ทำไม นะ ผ้ายันตรงนี้ใคร ได้ไปแล้วหรือไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เรากำลังสงบเสงี่ยมรอเริ่มพิธีการ หลังจากพิธีการเสร็จแล้วความ เป็นกันเองจะเกิดขึ้นนะครับทีนี้นะครับ คุณโยมเข้ามาถามว่าพระจะฉันอะไรนะครับ ใส่บาตรห้ามถามพระนะครับ มีแบงค์500ก็เอามาเลยนะครับอย่าถาม ญาติมันโยมที่อยู่ต่างชาติต่างประเทศที่น่ารักมากนะครับของใครใครก็หวงนะครับ พระพุทธเจ้ายึดติดไว้ ห้ามยึดติดในวัตถุสิ่งของนะครับ <laughs> ของดีมีกัน ของดีมีหน่อยซอยกันใส่มาแล้วนะครับกำลังอบอุ่นกับการ ตากแดดอยู่นะครับ คุณโยมที่อยู่แถวหน้านะถ้าเสร็จแล้วขยับขึ้นมาด้านหน้านะไม่ต้องห่วงเต้าเงินเต้าทองแล้วก็สายมงคล แล้วก็ผ้ายันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงก็ไม่ทันพระนะครับ อ๋อหลวงพ่อท่าน ส่งข้อมูลสายด่วนมาว่าญาติโยมท่านใดที่อยากจะถวายสังฆทานเพิ่มเติมอีกเรียนเชิญได้นะครับเดี๋ยวเราจะยุติถวายสังฆทานก่อน เดี๋ยวทำเข้าสู่ภาคพิธีทางพุทธศาสนาที่เราได้วางไว้ก่อนนะครับ ใครจะถวายช่วงนี้ รีบลุกแล้ว นั่นเพื่อนบ่ได้นอนนั่นเพื่อน พระอาจารย์เพิ่นจะนอนก็ตื่นเด้อเพิ่นว่า ตื่นบ่ทันบ่ส่งทางเครื่องกลับประเทศไทยเด้อเพิ่นว่า โอ้ยนอนคิดอยู่3 ชั่วโมงเลย